สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูรถ เอ็ม เจ็ดสิบ นะครับ ผมไม่ได้เป็นคนซื้อหรอก แต่ว่ามาดูให้พี่นะครับ รถ เอ็ม เจ็ดสิบ จอดอยู่ตรงนู้นนะครับ ประวัติคร่าวๆ รถคันนี้ปี ห้าห้า รถ แปดถึงเก้าพัน ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวอย่างแรกดูเลขไมล์ก่อน แปดพัน แปดพันแปด แปดพันแปด รถปีห้าห้า สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสาม แปดปี แปดปีใช้ปีละหนึ่งพันชั่วโมง นี่มันไม่ได้ใส่อุปกรณ์นะครับ ถ้าเราอยากจะรู้ถ้าเราใส่เครื่องตัดหญ้าดีกว่า ถ้าไม่ใส่อุปกรณ์นี่มันจะไม่รู้นะว่าเครื่องร้อนแล้วมันยกขึ้นได้ไหม อ๋อ ปั๊มเปลี่ยนแล้ว โอเคครับ ปั๊มเปลี่ยนแล้ว นี่ผมคิดไว้แล้วแหละว่ารถแปดถึงเก้าพันชั่วโมงนะครับ ระบบภายเนี่ยมันจะต้องเสียแน่นอน เพราะว่ามันยกไม่ขึ้นนะ คูโบต้าระยะนั้นเลยครับ แปดถึงเก้าพันชั่วโมง แต่ปั๊มเปลี่ยนแล้วนะครับ นี่ครับก็เปลี่ยนแล้วนะครับ เป็นธรรมดาของรถแปดเก้าพันชั่วโมงนี่ดูหัวน็อตนะรอยคันแล้ว กระบอกยกรั่วนิดหน่อย มาเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องกันครับ จะฟังเสียงเครื่องนะครับ นะครับ รอบเครื่องนะครับ ผมเร่งเมื่อกี้ก็ขึ้นสุดนะ สองพันเจ็ด ของคูโบต้าจะดึงไม่ค่อยได้นะครับ น้ำมันมันจะพุ่ง เอาแค่ไม่มีควันออกก็พอแล้ว โอเค นี่ครับ ไม่มีควันออกนะ น้ำยังไหลเวียนนะ น้ำยังเวียนปกติ มีน้ำมันซึมนิดหน่อยนะครับ จากปั๊มแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกผมว่า มันซ่อมกันได้ไม่กี่บาทครับ รถสภาพ แปดเก้าพัน ชั่วโมง รอบยังขึ้นสุดนะครับลงสุด ควันก็เป็นสีดำ คานก็หลวมนะครับคานหน้าหลวมมันธรรมดาอยู่แล้วแหละครับเขาเคยปรับขันมาแล้วเคยถอดไปทำแล้วครับอ่าหัวน็อตลอยขันอยู่ แต่มันยังปรับตั้งได้อีก อ่ารถ แปดเก้าพันชั่วโมงนะครับเราอย่าไปเน้นมากพวกนี้มันซ่อมไม่ยากเราเอาแค่ระบบเครื่องเกียร์แล้วก็ระบบไฮดรอลิกให้มันดีก็พอ นี่ครับรถถ้าเกิดเราอยากให้รู้นะมันต้องใส่อุปกรณ์แล้วลองนะครับ
ตอนนี้มองไปได้นะ
รถคันนี้ แปดพันแปดร้อย ชั่วโมงนะครับเป็นรถเดิมนะไม่ได้ยอมนะครับสภาพแบบนี้แหละยางก็เปลี่ยนมาแล้วนะครับคานหน้าก็เคยทำแล้วคลัตช์ก็เคยเปลี่ยนแล้วนะครับ แต่คันเร่งมือขาดระบบเครื่องผมว่ายังโอเคนะระบบปั๊มก็เพิ่งเปลี่ยนครับ นี่ใบด้านหน้าก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะสภาพนี้แหละ เดี๋ยวมาดูคานหน้านะครับหลวมไหมคานหน้าก็เก็บซ่อมมาแล้วนะครับไม่หลวมรถ แปดพัน กว่าชั่วโมงครับถ้าเกิดเราลองว่าไฮดรอลิกดีไหมเราต้องรอบเครื่องต่ำที่สุดนะครับนี่ก็คืออยู่ที่ หกพัน ยังโอเคนะครับถือว่ายังโอเค ยกได้ในรอบเครื่องที่ต่ำๆนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดู ข้างหน้ากันบ้าง ยังขึ้นนะครับ ในรอบเครื่องต่ำมันต้องทำได้ในรอบเครื่องต่ำๆนะครับ พวงมาลัย ก็หนักนิดหน่อยนะครับหมุนได้ในรอบเครื่องต่ำก็ยังโอเคนะผมว่านะ ตัวล็อกผาน เราล็อกค้างกันดูครับ เอาลง ยังล็อกได้นะครับ น้องไปซิ่งแรกเหรอได้ไหม ไปซิ่งแรกหรอนี่เดี๋ยวเราจะไปลองขับกันดูนะครับแต่ละเกียร์ นี่ลองรถมันต้องลองให้หมดนะครับ เฟืองท้ายก็ผ่อนนิดหน่อยนะครับเป็นธรรมดาของรถ แปดพัน ชั่วโมงอยู่แล้วนะ ได้เดี๋ยวเราไป เบรกกินไหมเบรกกินรองกลางไหม กล้าต่ำนะกิ๊ดโอ้ย
กล้าต่ำมา
นี่แล้ววงแคบยังได้นะครับ น้องเดี๋ยวรถเล็กดิเล่นเบอร์นี้เลยเอาแหละครับเล็ก เล็กเลยดิเบียบด้านเลยครับเล็ก ฟานกลางนี้กิน ฟาน ตายไป
นี่เออ
เบรกอย่างกิน นี่ระบบเบรกก็ยังโอเคนะครับ เอาปักเลย เกียร์หนึ่งได้เกียร์ร่องอ่ะ เกียร์สองได้เกียร์ดำ ได้เกียร์ดิ เกียร์ไม่รุด เปล่าหน้าเปล่าหน้าดึงเปล่าหน้ามาลองเปล่าหน้าขึ้นขึ้นขึ้นเปล่าหน้าดิ เดี๋ยวลองเปล่าหน้านะครับว่ามันทำงานไหม ได้ได้ได้ ทำใช่ไหมทำงานนะ ทำงานทำงานทำงาน ลองต้องลองให้หมดนะครับลองรถเนี่ยต้องลองให้เครื่องร้อนๆเลยนะครับจัดๆนะ น้องเอาเอาข้างหน้าขึ้นแบบไม่ต้องแรงเครื่องกันไอ้มันต่ำนี่รถเอ้มาลองกันอีกที อ่า เฮ้ย ใส่กำลังมันลงวะ
ลงก็
พอเล่นข้างหน้าครับข้างหลังมันลง ล็อกลิฟต์ไปดิ
รอบแล้วมั้งนะ
อ่าบอกล็อกลิฟต์ไม่เป็นไร
เออเลยดิเนี่ย
เออเดี๋ยว เปิดวะ เปิดอะไรดิ เปิดเปิด โอ้ ระบบวิดีโอมีเสียงดัง เปิดอะไรดิ เปิดเลยเปิดเลยเปิดกลางกันเลย นี่ครับ มีเสียงดังที่วิดีโอนะ ปิดเลย
รีบลงเหรอ
อ่าประดับเครื่อง ประดับเครื่องลงกับ แต่ว่าพอล็อกดิฟมันไม่ปลือ แต่พอไม่ล็อก เออไม่รู้ว่าทำงานอยู่บนปืนนี่ ก่อนยับรอนั่งต่อเก็ต กำลังแรงม้าของวิดีโอ กำลังแรงม้าของวิดีโอยังดีนะครับแค่แค่มันมีเสียงดัง เวลารอบต่ำ เราเร่งให้ได้รอบมันไม่ดังนะ รถ แปดพัน แปดร้อย กว่าชั่วโมงนะครับ สภาพขนาดนี้ระบบเครื่องดี ระบบคันหน้าก็สึกหรอบ้างรวมบ้างแต่ก็เคยทำมาแล้วครับคลัตช์เปลี่ยนมาแล้ว ปั๊มเปลี่ยนใหม่ โอเคครับ ผมว่าซื้อได้นะ สามแสนห้า นะครับคันนี้ นี่ก็คือวิธีการดูรถมือสองนะครับ รถ แปดพัน ชั่วโมงกว่าๆเราจะให้ดูเหมือนรถใหม่มันก็ไม่ได้นะครับ เอาขอแค่ระบบเครื่องเกียร์ระบบปั๊มไฮดรอลิกให้ดีนะครับ อย่างอื่นก็เก็บซ่อมมาได้ เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะซื้อรถมือสองนะครับ ก็เอาวิธีนี้ไปลองได้เลยนะครับ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดแชร์กดไลค์นะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ